น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ ลูกชื่อประทีปธรรมดิเรกศรี ตอนนี้ปฏิบัติธรรมมาอยู่กับหมู่กลุ่มชาวอโศกได้เข้าปีที่ 8 แล้วค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณพ่อครูมากๆค่ะ ที่นำพาให้ลูกได้เปลี่ยนแปลงแก้ไขตนเอง ได้เรียนรู้จากกิเลสตัวเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่ลูกตั้งใจต่อไปก็คือ ในข้อที่ 1 ก็ตั้งใจที่จะออกกำลังกายให้มากขึ้น ในข้อที่ 2 ตั้งใจที่จะอ่านหนังสือเพื่อเพิ่มปัญญาให้ตัวเอง ให้เป็นผู้รู้ สุดท้ายลงมือปฏิบัติที่จะทำให้บรรลุถึงเป้าหมาย ก็คือการแก้ไขพัฒนาตัวเองต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้อมกราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูงยิ่ง ดิฉันรุ่งกล้าขวัญเพียรพุทธ อยู่ที่พุทธสถานสีมาอโศกค่ะ 30 ปีที่พ่อครูเปลี่ยนจิตวิญญาณให้ลูก ได้อะไรใช่ไหม ก็คือสิ่งที่ได้ก็คือได้ลดละกิเลสความโลภโกรธหลงดิฉันกล้าที่จะทำงานฟรีไม่รับเงินเดือนค่ะ แล้วก็จะพยายามลดละการเพ่งโทษถือสาเอาแต่ใจค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณค่ะ
กราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ด้วยความเคารพยิ่ง ดิฉันสมจิตทางสายกลาง ได้เข้ามาอยู่พุทธสถานสีมาอโศก 4 ปีกว่าแล้ว เพราะดิฉันได้ฟังคำสอนของพ่อทำให้ดิฉันรู้สึกดีใจและภาคภูมิใจ ที่พ้นจากโลกโลกิยะมาสู่โลกุตระ ฉันจะปฏิบัติบูชาพ่อ ด้วยการเชื่อฟังหมู่กลุ่ม เชื่อฟังรับใช้หมู่กลุ่ม และปฏิบัติตัวเองให้แข็งแรงออกกำลังกาย เพื่อจะอยู่รับใช้อโศกนี้ให้ยาวนานอยู่รับใช้เพื่ออยู่รับใช้ชาวอโศกให้ยาวนานที่สุด และจะฝากชีวิตไว้กับอโศกนี้ตลอดไปค่ะ